สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหลายค่ะ ฮ้อนหลาย จูลี่ก็ลงไปเก็บบลูเบอร์รี่ หัวก็มาคือกันล่ะค่ะพี่น้อง พอดีจูลี่มาพ้อเนเบอร์จูลี่ ลาวกำลังทำสวนอยู่ จูลี่ก็เลยว่าสิพาพี่น้องแวะมาเบิ่งสวนลาวเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่พี่น้อง สวนลาวอะ จูลี่ขออนุญาตลาวแล้วล่ะ ขอข้อยถ่ายแหน่เด้อ ว่าจั่งซี้ดอก ถามลาว ลาวบอกว่า เออๆ ถ่ายโลด ว่าซั่น ลาวบอกนะ อันนี้ที่เป็นดอกไม้นี่ อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นพีเด้อค่ะ นี่ คล้ายๆกับสวีทพีที่ เอ้ย บ่แม่น คล้ายๆกับไวน์พีที่ผู้เฮา ที่จูลี่พาเก็บนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่สิเป็นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นดอกไม้ขึ้นค่ะ เบิ่งดอกไม้ ซุมนี้นั่น ลาวบอกว่า เอาไปเป็นดอกไม้ใส่แจกันว่าซั่นค่ะพี่น้อง ลาวว่ากินบ่ได้ว่าซั่น อุ้ย งามขนาดพี่น้อง จูลี่เห็นมันงาม จูลี่ก็เลยมาขอลาวถ่ายค่ะ ขอลาวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมีหลายสีค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีสี นั่นพี่น้อง มีหลายสีค่ะ สีขาวก็มี นั่นสีขาวพี่น้อง สีขาว สีส้มหรือสีชมพูพุ้นนี่ ยังสวยเลยค่ะ อันนั้นลาวปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้น ทั้งพุ้นก็สีม่วง อันนี้สิเป็นสีคือดอกอัญชันค่ะพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ สีม่วงม่วง คล้ายๆดอกอัญชันเนาะพี่น้องเนาะ ซุมนั้นก็สิเป็นสีชมพู สีชมพูแล้วก็สีม่วง ม่วงอีกม่วง เอ๊ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นม่วงอิหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้ เม้นมาเล่นนำจูลี่เด้อค่ะ อันนั้นค่ะพี่น้อง หอมพร้อมเด้ค่ะ กลิ่นเป็นกลิ่นสีหอมหอมหอม ซุมนั้นก็สิเป็นข้าวโพดค่ะพี่น้อง นั่นข้าวโพดลาว พุ้นก็สิเป็นอันดิวเด้ อิหยังก็นอ ดิวนี่อิหยังก็คือพี่น้อง <laughs> อันนั้น <laughs> ผักชีลาว โอ้ย เนาะ เนาะ เกือบมันคิดบ่ออกพี่น้อง <laughs> ซุมนี้ก็จะเป็นดอกทานตะวัน เบิ่งพี่น้อง มีดอกทานตะวันนำ โอ้ มีข้าวบาเล่ อันนี้ลาวก็สิปลูกไว้ สงสัยลาวสิปลูกไว้เป็นประดับซื่อๆดอกมั้ง <laughs> ปลูกน้อยเดียวนึงพี่น้อง <laughs> สองแถว สองแถวน้อยๆ จักแม่นลาวสิไปเฮ็ดอิหยังได้บุเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ เฮ้ อันนี้สงสัย ย้านบ่แม่นดอกค่ะ จูลี่นึกว่าแม่นสิแม่นโพเทโต้ มันฝรั่ง จักแม่นบ่แม่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่น่าสิแม่นดอกค่ะ พู้นน่ะ อันนั้นก็สิเป็นดอกทานตะวันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตาสะออนนี่ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> สวนเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นมีเวลา เพิ่นเฮ็ดเนาะ จูลี่บ่มีเวลาเฮ็ด ก็เลยบ่ได้ปลูกอิหยังค่ะพี่น้อง นี่ พามาเบิ่งสวนเพื่อนบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ My neighbor garden <laughs> จูลี่ก็ขออนุญาตลาวแล้วล่ะ บ่แม่นหยังดอก พอดีมาเห็นอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่มาเห็นอันสวีทพีน่ะพี่น้อง แต่ว่าลาวว่าอันนี้มันกินบ่ได้ เอาไว้ถ้าประดับซื่อๆ หอมๆ เด้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ เนี่ย กลิ่นหอม ลาวปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวปลูกอิหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้สงสัยสิเป็นถั่วมั้งนี่พี่น้องนี่ นี่ คิดว่าน่าจะเป็นถั่วอยู่ดอกค่ะ นี่เป็นแครอทเด้อค่ะ นี่ แครอท แล้วก็ต่อจากหั้นก็สิเป็น ต่อจากแครอทไปหั้นก็สิเป็นอันผักชีลาว จั่งจูลี่บอกนั่นล่ะค่ะ แล้วก็หอมลาวค่ะพี่น้อง อันนี้หอม ซุมนี้หอมลาวค่ะ อันนี้ลาวสิปลูกหยังบุนี่พี่น้อง จูลี่บ่แน่ใจ แล้วก็อันนั้นก็สิเป็นหอม ต่อจากกันไปหั้นก็สิเป็นกระเทียมค่ะ เห็นบ่เนาะบัดนี้ แล้วก็สิเป็นผักกะหล่ำค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำห่อ แล้วก็ผักบรอกโคลีค่ะพี่น้อง นี่ ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สวนเพื่อนบ้านจูลี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง จูลี่มาขอถ่ายลาวซื่อๆ ค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดสวนแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ลาวเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ ลาวเฮ็ดขาย ลาวปลูกขายค่ะ อันนี้ข้าวโพดลาว โอ้ย หน้าดำ หันมาทางนี้หน้าดำพี่น้อง นั่น โอ้ ทางนี้ไคอยู่ นั่นแหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง จูลี่ขับรถลงไปเก็บบลูเบอร์รี่มา แล้วก็มาพ้อลาว แล้วก็เลยขอลาวถ่ายสวนให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้อง ซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขึ้นบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ฮ้อนขนาดค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย